เตะต่อยลมก่อนอย่างแรก เตะต่อยลม
ครับ ท่านอาจารย์ ได้
วันละ100 ครั้ง
แต่ก่อน สำนักนี้ข้าควรจะเป็นศิษย์เอก
เอาเลยเตะเลย เอาอีกเอาอีก
มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ กำจัดสำนักนี้ สำนักจิ้งจก สำนักจิ้งจกต้องล่มสลาย
ทำดีทำดี
อาจารย์ข้ากลับมาแล้ว
เฮ้ย คู่ต่อสู้ของมึงคือกู
อาจารย์
ไอ้ศิษย์เอกสำนัก
อาจารย์
เจ้ารักมันมากกว่า เจ้าคิดผิด
อาจารย์เดี๋ยวผมไปสู้กับลูกน้องมัน
ไม่ได้เจอกันตั้งนานศิษย์เอก
เข้ามาเลยอาจารย์ ข้ามาเพื่อล้มเจ้า หยางชุยปัก
เจ้าชื่ออะไร
อาจารย์ วันนี้คือวันตายของแกสำนักจิ้งจกจะต้องเป็นของข้า สองมือเลย ฝากไว้ก่อนเถอะอาจารย์ ถอยทัพไอ้ดำ ดำถอยทัพไม่
อาจารย์
ข้าภูมิใจในตัวเจ้า วันนี้เจ้าเป็นกังฟู กังฟู
ข้าได้เป็นกังฟู
ใช้ในทางที่ดี
เข้าใจครับอาจารย์
ศิษย์เอกสำนักจิ้งจกสำนักจิ้งจกมันล่มสลายไปแล้ว เจ้ามันอ่อนหัด เขาร่วมกับข้าซะจิมมี่ ข้าจะพาเจ้าสู่ด้านมืดที่แข็งแกร่ง
เจ้าไปในทางที่ผิดไปคุยกับขี้ไป
เจ้าคิดว่าใช้พลังในทางที่ถูก ดูมาทึบจิมมี่
เข้าหลัง
สำนักจิ้งจกมันอ่อนหัด อาจารย์ก็อ่อนหัด ไม่ต่างกับเจ้าจิมมี่ มันเก่งเหลือเกินอ่ะสำนักจิ้งจก
แกมันแย่ที่สุด บังอาจมายุ่งกับฉัน
เฮ้ยมึงทำอะไรกันน่ะ
ท่านอาจารย์
มึงทำอะไรลูกศิษย์กูมึงทำอะไรลูกศิษย์กู
ท่านอาจารย์
อาจารย์ เหลือแค่มึงแล้ว วันนี้ต้องเป็นจุดจบของสำนักจิ้งจก
ท่านอาจารย์
หนีไปไอทีวี
ท่านอาจารย์
สำนักจิ้งจกมาจบลงแล้ว
หนีไป
แกมันอ่อนแออาจารย์ แกมันอ่อนแอ สำนักแกก็อ่อนแอ
ท่าน
ฆ่ามันดำ ถึงเวลาแล้ว อาจารย์ สำนักจิ้งจก พลังมืด อยู่ในร่างกาย
ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ ข้ามันอ่อนแอ ข้ามันอ่อนแอ ข้าจะจำไว้ข้า มันเป็นเพราะข้าเป็นเพราะข้าอ่อนแอ ข้าไม่ยอมข้าจะกลับไป ข้าจะกลับมาในสักวันหนึ่งข้าจะแข็งแกร่งให้มากกว่านี้ อาจารย์ ข้าขอบคุณท่านมาก ถ้าไม่ใช่เพราะว่าข้าอ่อนแอ สุรเชษฐ์ นายรู้ไหม ว่ารูปปั้นเนี่ย มีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นรูปปั้นของปู่ของอาจารย์ของฉัน นี่คือสำนักจิ้งจก
แต่ของท่านไปไหน
อาจารย์ของฉันน่ะเหรอ ต้องย้อนกลับไปเมื่อ20 ปีที่แล้ว ไม่สิ มันต้องย้อนกลับไป30 ปีต่างหาก สมัยตอนที่ฉันนั้นยังเป็นลูกศิษย์ใหม่ๆตอนที่ฉันยังฝึกฝนวิชา ฉันยังอ่อนแอ อาจารย์ของฉัน ได้โดนลูกศิษย์ เป็นลูกศิษย์เก่า เป็นศิษย์เอกศิษย์รักที่เขานั้นได้เคยฝึกฝนไว้ เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งมาก จนกระทั่งเขาได้หลงผิด ในพลัง เขาใช้พลังที่เขาได้มานั้นในทางที่ผิดเขาเข้าสู่ด้านมืด เขาเลยกลับมา แกต้องเตะลม100 ครั้ง แกต้องฝึกฝนเพื่อที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแกจะต้องแข็งแกร่งเพื่อที่จะปกป้องสำนักแห่งนี้ที่เป็นสมบัติเดียวของท่านอาจารย์ พวกมันมาแล้ว
สำนักจิ้งจกมันต้องตาย บุกไปฆ่ามันเลย
ศิษย์เอก ไม่สุรเชษฐ์ถอยไปก่อน ไปในที่ที่ปลอดภัย หนีไป ฉันจะต่อกรพวกมันเอง
ศิษย์เอกของอาจารย์ช่างเก่งเหลือเกิน มันได้พลังมามันอ่านคัมภีร์นั่นแล้ว พอแล้ว พวกกี้กี้ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้า ลูกศิษย์คนนี้มันแย่งทุกอย่างไปจากข้าไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือว่าสำนัก มันถึงคราวที่ข้าต้องมาแย่งสำนักข้าคืน
แต่นี่เอง
ไอ้จิมมี่
ศิษย์เอกคนนั้น
เข้ามาเลย วันนี้คือวันตายของเจ้าสำนักจิ้งจกจะต้องเป็นของข้า
อ้า
上百七个什么饭不帅？
กูเฉย 什么什么？
下去把饭什么？什么啥我啥破饭？金牙上把什么？
什么法？
什么什么？
啊！
这把饭什么西啊？顶地小马失败，驸马心该，叉错，树下。
นี่สินะสิ่งที่เรียกว่าศาสตร์มืด
เจ้ามันอ่อนหัดสิ่งที่อาจารย์สอนมามันไร้ประโยชน์ คัมภีร์ที่เจ้าอ่านมามันไร้ประโยชน์แล้วตอนนี้ ข้ามองไม่เห็น
ไม่มีหัวแต่ยังห้าวอย่างนั้นเหรอนี่คือศาสตร์มืด นี่คือศาสตร์มืด
พลัง
ชิมชาชิมชา
ข้าภูมิใจในตัวเจ้า
อาจารย์ ข้าทำสำเร็จแล้วอย่างนั้นเหรอ ข้าถึงแม้ข้าจะชนะแต่ข้าก็ไม่สามารถที่จะทนพิษบาดแผลนี้ได้ ข้าขอฝาก สำนักนี้ ให้กับเจ้า ฝากที่เหลือด้วยสุรพงษ์
<laughs>